เปิด
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่สมุนไพรที่เราจะเอาประคบให้พ่อเล่นะคะ
มันเป็นยา ยาอ๋อยา
ทำไม
เอาเปิด เปิดไม่ได้มือมันลื่น
เปิดได้ไหมเอาไปเลย
ก็ค่อยๆเทใส่ เพราะว่าเดี๋ยวมันหก
มันไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะเนี่ยได้ยินเสียงแต่เอฟเฟกต์ ก็พอค่ะพอค่ะ
ฝาก็ เอา ฝามา
คุณหมอนี่ไม่นิยมรองเท้านะครับ
หมอไม่ใส่หรอก
โมไม่ใส่หรอก
หมอไม่ใส่
<laughs> โมไม่ใส่หรอกจ้ะ
หมอไม่ใส่รองเท้าให้เขา ใช่
เสียงนักดนตรีก็เต้น
ฮะอะไร
ปูเป้เต้นโร
เสียงนักดนตรีมันก็เต้นไง
เอาอย่างนี้ก็เต้นได้เลยครับ
ได้
เดี๋ยวเราจะให้น้องปูเป้ ประคบ ให้คุณพี่โอเล่เขานะครับเราจะประคบให้งามโชคด้วยเพราะว่างามโชคจะมีก้อนเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ
ไหน
นี่ครับทุกคนดู นี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันจะ เนี่ยมันจะดูออกเลยดูง่ายเลยครับเนี่ยดูสิ
ไหน อ๋อ บวมๆนี่บ่
นี่ครับเป็นก้อนเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
กอดพี่งาม
เนี่ยดูสิครับ
เจ็บไหม
พ่อ
ก็เป็นก้อนไง
โอ้เป็นก้อนนะคะแม่โอ้กอดพี่งาม
พี่งาม เฮ้ย กอดไว้
ต่อไป
พี่งามตาเหลือกด้วยแหละ
ต่อไป
ไอ้หนัก
ไป พี่งามก็จะหาแต่เพื่อนเล่นนะ
โอเคอุ่นแล้วครับ
เขาจะนอนให้หนู
อุ่นแล้วอุ่นแล้ว
หาเพื่อนยก
อุ่นแล้ว
ได้แล้วบ่
เขาจะนอนให้หนูขึ้น
เอาเก้าอี้เอา มาเลยค่ะพี่เป้ไปเอาเก้าอี้มา
เอาเก้าอี้มาตัว
เอาเก้าอี้มาทำไมคะ
ไม่ถึง
โอ้ ตัวไม่ถึง คุณหมอตัวไม่ถึง เอา
ไป มา
คุณหมอตัวเตือนเนาะไป กันเลยค่ะ
มา
พ่อเล็กคิดว่าได้น้ำหวานมาไป
ทางไหน
นี่
ตรงนี้เหรอ
เอา มา
ดีๆนะลูกขยับมาอีกลูก
ไม่ต้อง
นี่นะคะกลิ่นสมุนไพรหอมมาก นะคะเป็นยาประคบเนาะนะคะ เป็นสมุนไพรไทยของเรา
มา เอา
ประคบให้พ่อโอเล่นะคะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
ประคบยังไง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเขาจะบอกกันครับทางนี้ครับ
คุณพ่อจะโสนก่อนนะคะ
นี่ครับ นี่เราก็
บีบน้ำออกด้วย
ไม่เราก็ค้างไว้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ อย่างนี้หน่อย เนี่ย อ่ะ
ทำเหมือนคุณหมอโบเขาทำน่ะพี่เป้เห็นไหมหนูดูคลิปหมอโบเขาเวลาเขารักษา
มันไอ้กระตับตอนไปเลย
ช้างอ่ะ น้องปูเป้เขาก็ดูคลิปหมอโบนะคะ
โอ้ยมันได้อาบน้ำอุ่น
<laughs> โอเล่ได้อาบน้ำอุ่น
นี่ โอ้เลยเอ้ยอยู่เฉยหน่อยหมอยิ่งสั้นอยู่ด้วย หมอสั้น
<laughs> ดูโพเล่
มาจุ่มค่ะ
โพเล่แบบ ฟิน
จุ่มค่อยๆจุ่มค่ะ อุ่นแล้วค่ะ นี่ นี่ฮะนี่อ่ะ
โอ้
ประคบ
หายไวๆนะ
อะไรนะลูก
หายไวๆนะ
อ๋อหายไวๆนะพ่อโอเล่ พี่เป้บอกว่าหายไวๆนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
น้ำเปียกเต็มเลยอ่ะ หายไวๆนะ
มาจุ่มอีกค่ะ
ดูตาพ่อโอเล่สิ สายตาของเขาแบบ
ตอนนี้ หมอคุณหมอนะครับผม นะเอานวดนะ สุดแรงแล้วบ่เนี่ย
ยัง
แน่นอนเลยหมอเลยวะ
<laughs> หมอระวังตกเก้าอี้นะหมอ
ทีมครับผมทีมถ่ายนะครับผมทีมตากล้องครับ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย <laughs> คุณหมอโดน คนไข้แกล้ง
คนไข้บอกทำอะไรจักรจี้จักรจี้
เคาะไงคุณหมอเคาะคนไข้ไงหางฟาดเลย
ฟาดเลย
<laughs> อ่ะคนไข้บอกว่าพอแล้วมั้งคุณหมอ
เอาอีกค่ะอีกค่ะ
พอยังคะ
อีกค่ะ
ยังค่ะ
อ๋อยังเหรอคะ
เดี๋ยวจะไม่หายเราต้องให้เขา
อ๋อเดี๋ยวจะไม่หาย
หายเร็วๆ
ให้เขาหายเร็วๆนะคะ
ภูมิปัญญา ชาวบ้านนะครับยาท้องที่ก็ใช้แค่นี้ครับ
เดี๋ยวหมอเอาเข็มมาฉีดเลย
เดี๋ยวหมอเข็มมาฉีดเลยนะ
เอามาฉีด
อย่างน้อยก็ได้น้ำอุ่นประคบนะครับ
โอเค
เป็นน้ำสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูด
อ่ะ
ที่เมื่อก่อนถ้าแบบไม่มี ยา
เสร็จแล้ว
อะไรมากมายก็ใช้แค่นี้เลยครับ
อ่ะ
ผมก็ใช้แบบนี้แหละต้มให้อาบครับ
แม่ดูนะ มองเลย
ค่ะ แล้วมันยกเกงให้เบิ้งยัง
เปียกเลยมันไหม้ต้องให้ดูว่ามันเปียก
เอามาลงมาค่ะ ลงมาไปงานโชว์เลยค่ะเอาตัว
กางเกงลิงอันขาดอันยางยืดอีกต่างหาก
ไม่ต้องอันนี้เอาด้วยมา
อ่ะต่อไปพี่งาม
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมก้อนๆนี้ไหม
ชุบน้ำก่อน
ก้อนๆนี่ก้อนๆนี่ก้อนๆนี่
คิวพี่งามนะคะ ต่อไป
ก้อนเล็กๆตรงนี้
นี่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กลัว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 
งามพี่งาม ค่อยๆค่อย
อย่าไม่ต้องไม่ต้อง งูไม่ต้อง
ๆนะคะ
นี่ไม่ต้องหนี กลัวน้ำอุ่นใช่ไหม
พี่งาม พี่งาม
ประกบประกบอีกประกบ
เอาประคบพี่เป้ พี่งามจะดิ้นทำไมลูก
จะไปไหน
เย่
อืม
โอ้คุณหมอวันนี้ ดูแลช้าง สองเชือกเลยนะครับ ดูทำหน้าสิทะเลนด้วย ทำอะไรเนี่ยคันๆน่ะ ดู
คนไข้ยังตาเหลือเป้
โอ้ยมาจุ่มหนาให้อย่างนั้น ถึงนึงเอาจุ่มอีกเนาะ จุ่มอีก
วิทำไมน้ำดำเลยอะ
ดูคนไข้ดูทำคนไข้ทำหน้านี่ฟินน่ะ
ดู
<laughs> คนไข้
ฮะ
คนไข้จะกินน้ำร้อนเหรอ
พี่งาม กินได้ไหมนั่น
หอมเหรอหอมไหมลูก
หอมไง
หอม
เนี่ย
เฮ้ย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 น้ำอุ่นน้ำอุ่นหนูจะกินเหรอ
<laughs> เขามีแบบ
เฮ้ยเขาอยากกินนะ
ดูหน้าเขาน่ะ
เขาอยากกินเขาอยากกิน เฮ้ย
เอ้ยอุ่นนะลูก
น้ำอุ่น น้ำอุ่น
โอ้ยพี่งาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ยอยากกินอ้ยากกินน้ำอยากกินน้ำอุ่น
ย พี่งามได้กลิ่นสมุนไพรไง
อาจจะ
เออ
เรียบร้อย
เออ
เศร้าได้ต้มให้อาบให้สปคบแล้วกินเอาเลยพี่น้อง งามโชคกินน้ำสมุนไพรของเทครับผมทุกคนดู
เออ
นี่แหละจะได้หายบาย
กินเอาเลยครับผม ประคบไม่ทันใจกินเลย นี่ของแท้ครับผม ของแท้ครับกินเอาเลย <laughs> อัศจรรย์ดีพี่น้องอัศจรรย์ดีครับเอาอีกแล้ว กินน้ำสมุนไพรร้อนๆเฮ้ยช้างทำไมเขาก็อยากกินน้ำอุ่นๆเลยเหรอ
อากาศเย็นไง
คุณดูหน้าเขานี้ฟินนะ อู้
อากาศเย็นไง
หนูชอบแบบนี้ค่ะพอ ตรงนี้ เอากินน้ำ
มา มาเป้มาทางนี้ค่ะ
เราจะต้องต้มน้ำอุ่นสมุนไพรแบบนี้ให้งามโชค
โอ้พี่งามฟินเลยอ่ะ โอ้โห
ทำไมแม่ไม่ถือให้พี่งามเลย
โอ้
นอนแล้ว โอ้ยนอนแล้ว
อืม อืมอืมอืม
โอ้ดีใจนอนกินอุ้ยมีความน่ารักมากๆครับ
โอ้ เขารู้ว่าพี่เป้ตัวเตี้ยไง
ทำความเคารพนอนกินเลยครับ ไม่ต้องโบก
อ่า
อุ้ย ผมกำลังเห็นนี่เลยครับผม
เป็นภาพที่แบบ
ลูกชายผม อยากออกข้าวบ่ลูก อะไรอยากออกข้าวบ่ โอ้ยอะไรอยากออกข้าวคือกันครับ ดูสิ
ทำไมพี่งามรู้ความจังลูกอ๋อ
ดูสิ มันติดอะไรไป
ถูกสมุนไพรถูกไอ้นั่นพี่เป้
โอ้ย กระเทียมกระเทียมกระเทียมพ่อกระเทียม
กินกระเทียม
ใช้กระเทียม
กินเข้าไปแล้ว
เอ้า
อ้าวเคี้ยวด้วย
กินกระเทียมแล้ว
กินกระเทียมแล้ว
เอ้ยบัดนี้คึกเท่แล้วบัดนี้กินกระเทียม
งามโชคกินกระเทียมค่ะแม่แม่
เอากระเทียมหายเลยอ่ะ
กินกระเทียมไปแล้ว
อะไรหายลูก
กระเทียมหาย
กระเทียม
เขากินแล้วไงแม่เห็นเขากินอ่ะ
โอ้ยงืดไหลไปน้องเอ้ยกินหอดกระเทียม
แม่ว่ากินไหม
<laughs> อร่อยไหม ดีแล้ว
มันจะหมด
เป็น
พี่งามเก่ง
แล้วอ่ะ
มันจะเป็นแบบ
จังเลยลูกกินน้ำอุ่นด้วย
การ
โอ้โห
ต้มแซ่บนะครับเหมือนการต้มแซ่บเลยนะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่น้ำยังอุ่นๆอยู่เลย
พี่ งามกินต้มแซ่บบ่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้กินน้ำหมดเลยเหรอ
หมดเลยสิโอ้ยโดนอะไรเข้าไปโดน
โอ้โห
โอ้ มันเผ็ดโบลูก
น่าจะเผ็ดอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพ่อจะต้มให้ใหม่วันหลังเด้อครับทุกคน
เอาโซ่ค่อยกินวันหลังอีกนะ
โอ้โหพี่งามกินน้ำอุ่น
ต่อไปเราจะเป็นการ ฉีดครับไป เก้าอี้มา หมอขึ้นดีๆค่ะขึ้นดีๆ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ฉีดเลย
หมอปูเป้รักษาพี่โอเล่ของเขาแล้วนะคะตอนนี้ เขาใฝ่ฝันว่าอยากเป็นสัตวแพทย์นะคะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆของเด็ก ในวัย 11 ขวบเนาะนะคะซึ่งเขามี พี่ช้างนะคะพี่โอเล่ของเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่เขายังเล็กๆนะคะ
โอเคค่ะด้านนี้ค่ะลงมา
ไปหาพี่งามต่อ
ไม่นี่ขาตรงนี้ตึงๆเนี่ย
ขาให้ไม่ต้องเอาเก้าอี้หรอ
ไอ้มาหนูสูงด้วยเพราะให้เขาเป็นคนที่ กินเขาสูงลมมันมาทางไหนนี่ลม
ไม่รู้
อ๋อ นี่เตะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวอยู่นี่นะคะ ฉีด
นี่เหรอ
ลงมาเลยฉีดก่อนข้างบนก่อนฉีดก่อน นี่นะ ระยะนะผมเดิน ตอนนี้ นักแสดงของเรา ต้องใช้สตันแมนแทนครับผม เพราะลมแรงมาก เนี่ยดูสิครับ
ไหนดูมันไปถึงนู่นเลย
ขาด้านนี้ที่มันตึงนะครับ
เยอะวิ่งงานตา อะไรพี่งาม
เราต้องมีเทคนิคของเรานะครับ
พี่งาม
อะไรพี่งามพี่งามนอนรอ
เต็มลูกตาเลยครับผมอ๋อตอนนี้เต็มลูกตาเลยครับผม
พี่งามนอนรอเรา
เดี๋ยวก่อนไปทางนี้คุณไปลงไปทางนู้นเดี๋ยวก้อนๆเป็นก้อนๆ ดูดิ โอเค
นวดไหม นวดไหม หยุด ไม่ต้อง
ถึง ถึง เนี่ยอย่างนี้
นี่เหรอ
นี่ด้วย นี่ยก ลุกแล้วสิ
พี่งามอ่ะฟินอ่ะ
โอเค
โอเค Are you ready?
ไม่ได้ชอบ Let's go เราจะเล่นกันเลย
เอ้ย เอาไปคลิปค่ะ
โอเคค่ะน้องปูเป้ก็ขอไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแล้วคลิปอะไรกันวันนี้รักษาน่าจะหายไหมครับ
น่าจะหายค่ะ
หมอเป้มารักษาเองนะครับโอเคครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะน้องปูเป้ก็ขอไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดชมคลิปแรกและใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มันเย็นมือ